เรายังคงติดตามผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาแล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนสร้างความเสียหายมาถึงกรุงเทพมหานครหนึ่งในนั้นก็ทำให้อาคารที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างทั้งหลังพังถล่มลงมาก็คืออาคารสตงครับซึ่งผ่านมาถึงวันนี้ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์นำโดยคณะสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยสามรูปให้กับผู้ประสบภัยและก็ผู้สูญหายในพื้นที่รวมไปถึงสร้างกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ครับเพราะว่าในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาการทำงานนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งแม้ว่าจะได้มีการปรับเปลี่ยนแผนนำเครื่องจักรหนักแล้วก็เครื่องมือพิเศษเข้าไปช่วยในการค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติมครับแต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คือการไปเจาะช่องค้นหาจากที่บริเวณด้านบนแถวแถวโซน E ซึ่งก็ยังคงพบอุปสรรคพอสมควรขณะที่ในมุมมองของนายกสภาวิศวกรครับมองว่าหลังจากนี้ต้องลดระดับความสูงของซากอาคารที่พังถล่มลงมาให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการช่วยลดความเสี่ยงอีกทางหนึ่งซึ่งการทำงานตลอดทั้งวันนี้นะครับเราก็จะไปติดตามการรายงานเข้ามาเพิ่มเติมจากผู้สื่อข่าวของเราคุณพัสนันท์ช่างคิดครับ
เหล็กเส้นจำนวนมากที่พันเกี่ยวกันรวมถึงแผ่นคอนกรีตปูนขนาดใหญ่ที่ถูกทับถมลงมาบริเวณโซน E ด้านบนสูงสุดของซากอาคารสตง.ถือเป็นหนึ่งความท้าทายและมีความยากลำบากที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการเดินไต่ระดับขึ้นไปเนื่องจากมีความชันเจ้าหน้าที่ต้องใส่อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยจากนั้นจะทำการใช้อุปกรณ์เฉพาะทางตัดเหล็กเส้นก่อนที่เครื่องจักรหนักจะรับช่วงต่อเพื่อดึงเกลี่ยลงมาด้านล่างการตัดเหล็กเส้นแต่ละครั้งจะต้องมีประกายไฟออกมาซึ่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของทีมกู้ภัยจำเป็นที่จะต้องลดระดับความสูงของซากอาคารลงให้ได้และสร้างฐานขึ้นไปให้แน่นพร้อมกับใช้เครื่องมือหนักในการคีบซากปูนและเศษเหล็กลงมารวมถึงต้องมีความระมัดระวังไม่ให้ชิ้นส่วนแผ่นคอนกรีตบริเวณด้านบนหล่นลงมาอย่างพื้นที่โซนอื่นๆเมื่อย่อยแผ่นคอนกรีตปูนขนาดใหญ่เป็นท่อนสั้นแล้วก็จะทำให้เห็นลักษณะของเหล็กที่พันกันจึงจำเป็นจะต้องตัดเหล็กให้ขาดด้วยเครื่องจักรและกำลังคนขณะที่แบ็คโฮขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสำหรับใช้ในงานรื้อถอนหรือ เอส เค พัน ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันที่เข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้จะเป็นเครื่องมือหลักสำคัญที่มีประสิทธิภาพในการช่วยรื้อถอนซากอาคารที่ถล่มลงมาให้เร็วขึ้น
ตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่จะช่วยในต่อไปถ้าเขาเอื้อมไปถึงเมื่อไหร่เขาตัดได้เยอะย่อยได้เยอะ ตัวนี้ตัวนี้จะช่วยได้มากในขณะที่เครนตัวหกร้อย หกร้อยตันที่ยืนจนเป็นตัวสีเขียวอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวนั้นก็ช่วยในการยกได้ดีมีประสิทธิภาพมากว่าไม่ว่าจะอยู่โซนไหน A B C D หรือตรงกลางที่ E เนี่ยก็ต้องเอาด้านบนลงก่อน แต่ด้านบนเนี่ยจะสังเกตว่าเอาลงยากมากเพราะมันสุดเอื้อม จะสังเกตว่าเขาเอาแบ็คโฮขึ้นไปยืนข้างบน ตรงฐานถ้ามองไปข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีแผ่นคอนกรีตวางอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั้น เจ็ด ชั้นประมาณนั้น ตรงนั้นคือการที่เขาปรับเพื่อจะเอาแบ็คโฮขึ้นไปยืน แล้วอย่างน้อยที่สุดเมื่อยืนตรงนั้นแล้วเขาสามารถยื่นบูมแบ็คโฮเนี่ยไปให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และเกี่ยวลงมา
ด้วยคุณสมบัติของแบ็คโฮ เอส เค พัน มีแขนที่ยาวกว่า สี่สิบสอง เมตร แต่ในภารกิจนี้จะใช้ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เมตร จึงได้รับมอบหมายให้ยืนฐานบนพื้นบริเวณโซน E และ B เพื่อเอื้อมไปโกยเศษเหล็กและเศษปูนด้านบน เนื่องจากมีข้อมูลว่าบริเวณชั้น ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ของอาคารแห่งนี้ ซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดขณะเกิดเหตุ มีผู้ปฏิบัติงานอยู่ประมาณ สิบสี่ คน และเชื่อว่ายังมีผู้ติดค้างอยู่ภายใน โดยแผนตอนนี้จะเน้นการค้นหาใน สอง จุดหลัก ได้แก่บริเวณโซน E ซึ่งอยู่ด้านบนสุดของอาคาร และจุดเชื่อมต่อระหว่างโซน B และโซน C
มากที่สุดที่เรามีอยู่ในไซต์มากสุดน่าจะเป็นหกร้อย จุดสำคัญคือเขามีแขนเอื้อมที่ยาวเอื้อมน่าจะสี่สิบเมตรได้เพราะฉะนั้นตัวหลักของเราตรงนี้คือเราต้องพยายามรื้อตัวบนบนยอดเขาที่เรียกว่าเป็นจุด E นะจุด E คือจุดสูงสุด ตอนนี้รถแบ็คโฮตัวเล็กยังขึ้นไปไม่ถึงแต่ถ้าเราเอาตัวหนึ่งพันมาเนี่ยก็สามารถยืนบนพื้นยืนข้างๆตรงโซน A กับ B แล้วก็เอื้อมขึ้นไปโกยค่อยๆโกยทยอยโกยด้านบนลงมาก็เชื่อว่าด้านบน มันเป็นชั้นยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยก็น่าจะมีผู้ที่ติดอยู่เนื่องจากเรามีข้อมูลว่าตรงนั้นมีผู้ทำงานอยู่สิบสี่คนชั้นนั้นนะแล้วพอเราค่อยๆทยอยโกยตรงนั้นออกมาได้ก็ทำให้ไอ้ตัวไอ้กองเนี่ยมันมีความเสถียรมากขึ้นงั้นการทำงานก็น่าจะสะดวกขึ้น
นอกจากการเปิดพื้นที่และการรื้อถอนซากอาคารที่เดินเครื่องตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนแล้ว ยังควบคู่กับกำลังคนในการเข้าไปค้นหาและสำรวจโพรงต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงจุดที่คาดว่าผู้สูญหายยังติดค้างอยู่ภายในอาคาร พัสนันช่างคิดทีมข่าวสังคม TNN ช่อง สิบหก รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ